ครับผมใน อี พี ที่แล้วนะครับผมที่เราได้นำเลโก้โกโจซาโตรุนะครับผมไปใส่ไว้ในเบกกิ้งโซดานะครับผมก็ใส่แล้วมันก็จะได้แบบนี้เลยนะครับผมแล้วผลงานที่ได้ออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมใครที่ยังไม่ดูนะครับก็สามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับผมส่วนวันนี้นะผมก็จะเป็นตาของ Deadpool กับ Wolverine นะครับผมก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย ครับผมขั้นตอนแรกเดี๋ยวเรามา die cut กันก่อนนะครับผมก็จะเป็น die cut ตัวละคร Deadpool กับ Wolverine นะครับ โอเคก็ค่อยๆ die cut ไว้นะครับผม แล้วก็ก็กด Clipping Mask นะครับผมแล้วก็ลากมาวางนะครับผมต่อไปเดี๋ยวเราก็จะมาเอ่อเก็บรายละเอียดส่วนที่เรา die cut ไม่เนียนกันนะครับ โอเคประมาณนี้ โอเคครับเมื่อเก็บรายละเอียดเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลย โอเคต่อไปนะผมเราก็จะมา die cut พื้นหลังกันนะครับผม โอเคแล้วก็ลากมาวางตรงข้างหลังแบบนี้นะครับผมเหมือนพื้นดินมันจะไม่พอนะผมก็จะเพิ่มมานะครับผม โอเคแล้วก็เป็นเอ่อท้องฟ้านะครับผม จากนั้นนะผมผมจะ die cut พุ่มหญ้านะครับผม Clipping Mask อีกรอบหนึ่งนะครับผมแล้วก็มาวางแบบนี้เลย ต่อไปใช้เป็น Fill Blur นะผมปรับพื้นหลังข้างหลังให้เบลอนะครับผมโอเคแล้วก็เก็บ detail นิดหน่อยนะครับ โอเคต่อไปก็จะเป็นเอ่อใช้ brush เกลี่ยหิมะให้มันเข้ากับพื้นหลังนะครับ จากนั้นเราจะเติม Shadow ให้หิมะหน่อยนะครับผม แล้วก็ใช้เป็น Color Balance นะครับผมในการปรับสีข้างหลังนะครับผมให้เป็นประมาณสีฟ้าๆน้ำเงินนะครับผมแล้วก็ปรับตัวของ Deadpool กับ Wolverine ด้วยนะครับ โอเคแล้วก็ใส่ไฮไลท์นิดหน่อยนะครับผมต่อไปเดี๋ยวเรามาใส่ไฮไลท์ให้ตัวละครกันนะครับผม โอเคก็ค่อยๆใส่ไปนะครับผม โอเคจากนั้นนะเดี๋ยวเรามาเติม Shadow ให้ตัวละครกันนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นบริเวณข้างหน้านะครับผมที่ไม่โดนแสง โอเค โอเคจากนั้นก็เป็น Solid Color นะผมที่ผมใช้จะเป็นสีฟ้านะครับผม แล้วก็เอามาเติมบนตัวละครนะครับโอเคแล้วก็จะเพิ่มอีกชั้นหนึ่งนะครับผมแล้วก็จะเป็น Solid Color ที่เข้มกว่านะครับผม ก็ค่อยเกลี่ยไปนะครับผมตรงที่แสงเข้านะครับ ต่อไปมาใส่หิมะกันนะครับผมใช้เป็น Linear Dodge นะครับผมแล้วก็ปรับ Hue ให้มันสีฟ้าๆหน่อยนะครับผมแล้วก็ใช้ brush ลบ ส่วนที่มันแบบเยอะเกินไปนะครับผม อันนี้เราก็จะใกล้เสร็จแล้วนะครับ โอเคต่อไปก็เติม smoke นิดหน่อยนะครับผม เพิ่มความฟุ้งนะครับผม ครับขั้นตอนสุดท้ายเป็นการลง Camera Raw Filter นะครับผมก็ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูตอนเสร็จกันเลยนะครับผมไปกัน ครับผมก็จบไปแล้วนะผมกับการออกแบบเอ่อ Lego Editing นะผมจาก Baking Soda นะผมก็เดี๋ยวเราก็จะมาเล่ารายละเอียด detail ที่เราใช้ออกแบบกับงานนี้กันเลยนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวขึ้น detail เลยนะครับผม detail นะผมก็จะเป็น episode ชื่อว่า Lego Editing นะครับผมก็ Project Name นะครับผมชื่อว่าเอ่อ Lego in the Snow นะครับ <laughs> คือแบบคือแบบผมจะตั้ง คือแบบผมจะตั้งชื่อว่าเอ่อ เลโก้ แบบ Deadpool กับ Wolverine แต่ว่าชื่อมันยาวครับผมก็เลยแบบเป็น Lego in the Snow อืม โอเคต่อไปนะผม Total Work Time นะครับผมอยู่ที่ หนึ่ง ชั่วโมงกับอีก สามสิบ นาทีนะครับผม แล้วก็ พี เอส ดี Size นะครับผมอยู่ที่ สามร้อยห้า เมกนะครับผม โอเคต่อไปจะเป็น layer ทั้งหมดนะครับผมอยู่ที่ สี่สิบหก layer นั่นเองนะครับผมแล้วก็เป็น Resolution หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ พิกเซลนะครับผมก็ จะได้ประมาณนี้เลยนะครับผมก็เป็นโปรเจกต์ที่ไม่ค่อยยากนะครับผมทำประมาณชั่วโมงครึ่งเสร็จนะครับผมก็ detail ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็สำหรับคลิปวันนี้ก็จะมานี้จะประมาณนี้นะครับผมก็ ตอนนี้ช่องของเรานะผมก็จะใกล้ หนึ่งพัน sub แล้วนะผมอีกอีกนิดเดียวอีก ห้าสิบ คนเองก็เอ่อวอนคนดูกดกด sub ให้หน่อยนะกดกดตรงนี้เลยนะครับผมกด sub ให้เลยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะผมก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กับ Channel ของ Kimsention ด้วยนะผมก็ปีใหม่ก็เดินทางปลอดภัยนะผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันในวิดีโอหน้าบ๊ายบาย
何このスーツ。フォーティチュード。
よく頑張ったな、光。